คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลถ่ายติดพญานาคราชเจ้าของภาพถ่ายเมฆพญานาคราชยันไม่ได้ตัดต่อจากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อนนท์มะม่วงซิ่งบุรีรัมย์ได้มีการโพสต์ภาพแสงดวงจันทร์ส่องสว่างผ่านกลุ่มเมฆในช่วงเวลากลางคืนทำให้สะท้อนเป็นรูปคล้ายกับพญานาคราชซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนศรัทธากลายเป็นภาพที่งดงามมากโดยหลังจากที่มีการโพสต์ภาพลงไปในโซเชียลไม่นานก็มีคนเข้ามากดถูกใจแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์สาธุกันเป็นจำนวนมากครับล่าสุดทางด้านนายอานนท์เฮ้าตุ่นเจ้าของภาพถ่ายเมฆพญานาคราชเผยว่าภาพนี้ถ่ายได้เมื่อตอน 18:30 น.วันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นอยู่กับเพื่อนซึ่งตอนนั้นกำลังรวมตัวกันทำกระทงเตรียมไปลอยซึ่งในหมู่บ้านจะลอยกระทงล่วงหน้า 1 วันในคืนวันที่ 14 ค่ำและเห็นเมฆเคลื่อนผ่านดวงจันทร์มีลักษณะคล้ายพญานาคราชองค์สีทองเหลืองอร่ามสวยงามจึงรีบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้ซึ่งนายอานนท์ก็ยืนยันว่าไม่มีการตัดต่อถ่ายเองจริงๆขณะที่จุดยืนถ่ายภาพเมฆพญานาคราชดังกล่าวไม่ได้มีแค่นายอานนท์คนเดียวที่ถ่ายรูปได้ทุกคนถ่ายได้เหมือนกันสำหรับชาวบ้านที่นี่เชื่อว่าภาพถ่ายดังกล่าวเป็นพญานาคราชมาให้พรเสริมสิริมงคลให้โชคให้ลาภแก่ชาวบ้านในวันลอยกระทงและสถานที่ตรงที่ปรากฏพญานาคราชก็มีสระน้ำประจำหมู่บ้านซึ่งปีนี้มีน้ำเต็มกว่าทุกปีหลังจากภาพดังกล่าวแชร์ไปในโลกโซเชียลมีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นมากมายบางคนจินตนาการเห็นเป็นหน้าผู้หญิงบางคนบอกว่ามาให้โชคให้ลาภมองเห็นเลข 73 25 บ้างส่วนบางคนบอกว่าเป็นเลข 14 เนื่องจากถ่ายได้ในคืนขึ้น 14 ค่ำตรงกับหมู่ 14 บ้านเลขที่ 14 อีกด้วยครับตัวเลขแอดก็ลงใต้จอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ 73 25 14 ครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้เราก็จะมีโชคมีชัยแล้วครับพญานาคราชมาให้โชคให้ชัยแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปิกและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีในวันนี้ทุกท่านทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ